นะครับนะเอาตอนนี้ครับทุกคนเปิด tray ขึ้นมานะครับ ตอนที่ทุกคนเปิด tray ขึ้นมานะครับ อันนี้คือโมเดลที่เราสร้างถูกไหมครับ แล้วเปิดคำสั่ง view แล้วก็ style นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีคำสั่ง scene อยู่ครับ ทุกคนลองคลิกไปที่ scene ครับผม ตรงนี้คำสั่ง scene S scene คือก็คือฉากนะครับ ฉาก ดูนะครับ เราสามารถจะคลิก scene นะครับ ค้างไว้แล้วยกข้างบนได้ เราสามารถจะเลื่อนได้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างบนได้นะครับ และนี่แหละครับคือคำสั่ง scene คำสั่ง scene ใช้ทำยังไงนะครับ ดูนะครับวิธีการใช้ scene ทำยังไง นะครับ เอาละนะครับดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำลักษณะเป็นลักษณะเป็น scene แรกนะครับ ก็เป็น scene top view นะครับ ตอนนี้เราต้องการมองด้านบนนะครับ เป็น top view ทุกคนดูตัวอย่างนะครับ เอาละทุกคนปรับนะครับ เริ่มแรกนะครับ เมื่อเรามองแบบสองมิตินะครับ จะต้องปรับมุมมองนะครับ ให้เป็นมองแบบขนานก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง camera นะครับ camera นะครับ แล้วปรับไปที่ parallel projection นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงตรง camera กล้องนะครับ ตรงกล้อง แล้วจากมุมมองที่เป็น perspective นะครับ ให้ปรับไปเป็น parallel projection นะครับ แต่จริงๆเมื่อเราคลิก perspective ซ้ำเข้าไป มันก็ปรับแล้วครับนะ ให้ให้ให้มั่นใจว่า เครื่องหมายถูกอยู่ที่ตรง parallel projection นะครับ parallel แปลว่าขนานนะครับ project นะครับ project ลงไปนะครับ เอาละเมื่อเราปรับแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆคือภาพมันจะเบี้ยวนิดนึงเห็นไหมครับ มันจะดูแบบมองไม่เป็นมองมันไม่สมส่วนละนะครับ จากนั้นมานะครับ ให้ปรับสไตล์เออปรับวิวนะครับ ตรงนี้ครับ ให้เป็น top view ครับ ปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ จะกลายเป็น top view เลย และนี่แหละครับคือ viewport แรกนะครับ คือ top view ครับ ที่เราต้องการส่งออกไปเขียนแบบ โอเคนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ top view แล้วนะครับ โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการเขียนแบบให้เป็นมาตรฐานนะครับ ให้เหมือน AutoCAD แล้วกันอาจจะ AutoCAD นะครับ ให้ปรับเป็นสไตล์ที่ชื่อว่า hidden line นี่ครับ hidden line นี่ครับ ให้ใช้สไตล์ที่ชื่อว่า hidden line นะครับ ตรงนี้ครับ hidden line ลักษณะเป็นก้อนสีขาวๆอย่างเงี้ยครับ ปรับเป็น hidden line อีกทีนะครับ ทวนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ปรับไปที่ Camera ปรับไปที่ Parallel Projection จากนั้นปรับไปที่ View Top View แล้วปรับ Hidden Line จากนั้นนะครับ ให้ไปที่คำสั่ง Scene ครับผม แล้วกดบันทึก Scene นึกออกไหมครับ เหมือนเหมือนถ่ายภาพไว้ครับ เหมือนกล้องถ่ายภาพครับ เอาละทุกคนกดไปที่เครื่องหมายบวกตรง Scene ครับ กดเลยครับ ปุ๊บ นะครับ คลิกบวก แล้วเลือกคำสั่งบนสุดนะครับ เลือกคำสั่งตัวแรกนะครับ แล้วก็โอเคครับผม create scene เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ create scene เมื่อ create scene แล้วนะครับ เราจะได้ scene ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ สังเกตสังเกตซ้ายบน เห็นไหมครับ จะมี scene ขึ้นเห็นไหมครับ ดูดูก่อนนะครับ scene ขึ้นนะครับ นี่คือกดบวกแล้ว ต่อไปครับ ปรับชื่อตรงนี้เป็น top view ครับ มีมีไหมครับตรงนี้ทุกคนมีไหมครับ ขึ้นไหมครับ ถ้าไม่ขึ้นกดตรงนี้ครับ บวกตรงนี้ มันบวกได้ครับ โอเคไหมครับ อ่า กดบวก กดบวกเพิ่มได้ครับ ตรงนี้ เอาละ เมื่อกดบวกแล้วนะครับ กดที่ scene นะครับ แล้วปรับชื่อตัวนี้เป็น top view ครับ แค่ตั้งชื่อให้เราเข้าใจว่าคือ scene อะไรแค่นั้นเองครับ อ่า โอเคไหมครับ ได้ไหมได้ไหมครับ วิธีทำนะครับ top view นะครับพิมพ์อะไรก็ได้พี่อ่ะถ้างั้นนะถ้าพิมพ์พิมพ์ไม่สะดวกก็ลองกดอะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นสัญลักษณ์ว่าให้เราเข้าใจอ่ะว่ามันคือ top view นะครับต่อไปครับ มันก็คือการทำซ้ำนะครับ ต่อไปนะครับ เราเอาเป็น front view ครับผม กด front view นะครับ กดที่ front view มันก็จะกลายเป็น front view ออกมา เห็นไหมครับ front view เห็นไหมครับ กดที่ front view นะครับตรงนี้ครับ กดที่ view เนี้ย front view นะครับ front view นะครับอ่าเต้ดูดูพี่ก็หน่อยนะอ่าเดี๋ยวพี่ก็อ่า front view นะ เมื่อกด front view แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมกดบวก แล้วตั้งชื่อว่า front view นึกภาพไหมครับ ก็คือการเหมือนกันเหมือนการถ่ายภาพอะนะครับนะครับ แล้วตั้งชื่อว่า front view นะครับแล้ว enter ครับ ถ้าทำถูกนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ มันจะมี scene ขึ้นมาเป็น top view front view นะครับนะครับ แต่เนื่องจากว่าของผมเนี่ย ผมสมมาตรนะครับ ซ้ายกับขวาผมเหมือนกันนะครับ หน้ากับหลังผมเหมือนกันนะครับดังนั้นผมจึงมีแค่ left view อันนี้ก็พอนะครับอ่าทุกคนกดกดไปที่ left view ครับผม left view หรือ right view ก็ได้นะครับ ด้านข้างนะครับภาพด้านข้างนะครับอ่าเนื่องจากว่าซ้ายกับขวาผมเท่ากันนะครับ ผมก็เลยมีอีกแค่ scene เดียวก็พอนะครับ แต่ถ้าของใครไม่ไม่เท่ากันนะครับ ซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมีภาพด้านนะครับนะครับ แล้วก็กดบวกเลยครับ บวก ผมตั้งชื่อว่า side view enter เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมได้แล้วนะครับ side view ต่อไปสุดท้ายครับผม ตอนนี้เรามี top view front view side view ตอนนี้เหลือตัวเดียวครับคือ iso view ปรับไปที่ iso ตรงนี้ครับ iso อ่า iso แล้วก็กดบวกครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า iso ครับ เอาละตรงนี้นะครับ เมื่อกดถูกแล้วครับดูนะครับ เรากดที่ scene นะครับ scene top view เช็คนะครับ front view side view iso view ทุกคนลองปรับดูครับ เช็คความถูกต้องครับ top view front view side view iso view มาได้แล้วก็เซฟไว้นะครับ เอาละครับนี่และนี่คือการวิธีการแรกนะครับ ในการส่งแบบนะครับไม่ว่าแบบบ้านเราจะเป็นแบบไหนแค่ไหนนะครับวิธีการส่งภาพออกไปนะครับก็คือการทำภาพด้านนะครับง่ายมากง่ายมากจริงๆนะครับ เอาละนะครับเนาะได้นะครับผม ได้หมดนะครับ ได้หมดยังครับ ถ้าใครถ้าใครไม่ทันยกมือนะครับ เดี๋ยวให้เต้ไปบอกนะครับนะเอาละนะครับ ตอนนี้เราได้ scene หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ Export วิดีโอหน่อยครับ คือสมมติเราต้องการจะนำเสนอวิดีโอตัวนี้นะครับ ที่มันเลื่อนระหว่าง scene นะครับ ดูนะครับ สร้างวิดีโอ scene ผมกดไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ส่งออก Export นะครับ แล้วไปที่ Animation โอเคไหมครับ แล้วไปที่คำสั่งวิดีโอ ไฟล์ส่งออก Export นะครับ Animation แล้วก็วิดีโอนะครับ จากนั้นมาเราก็เลือกไปที่ Option นะครับ แล้วเราก็ปรับเลย ปรับให้มันเป็นอะไรก็ได้ Full เอช ดี ก็ได้ คือมันเหมือนปรับ frame rate นะครับ ยิ่งเลขมาก ยิ่งช้านะครับ แต่แลกกับความคมนะครับ เดี๋ยวผมเลือกโอเค แล้วผม Export เลย ดูตัวอย่างนะครับ อ่าโอเคครับสี่สิบสี่วินาทีพอรับได้นะครับ และนี่คือกลยุทธ์นะครับ พยายามทำ scene นะครับ ต่อไปเนี้ยถ้าเราถ้าเราอยากจะโชว์บ้านใช่ไหมครับเราตอนนึกนะ มีบ้านอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนไปหมุนไปทางหนึ่งซ้ายขวาที ซ้ายขวาทีแล้วบันทึก scene ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำไปหลาย scene ใช่ไหมแล้วก็ส่งมา export เป็นวิดีโอสำหรับ present งาน สมมติเราอยาก present ลูกค้าใช่ไหมครับเป็นไฟล์วิดีโอ อ่าดูตัวอย่างว่าดูไฟล์เป็นยังไงนะครับ บางครั้งผมรอทั้งวันเลยนะ บางบางบางวิดีโอนะครับ ใช้เวลาดูทั้งวันเลย เอาละได้แล้วครับ ตอนนี้ผมลองดูนะนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่ง document ที่ผมโหลดไว้นะครับ อ่านี่ครับวิดีโอมาแล้ว และนี่คือวิดีโอที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ล้ำๆนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ อ่าไม่ต้องไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นทุกอะไรอะไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ ไม่ต้องเป็นการนัก animator เลยนะครับนักนักเขียน โปรแกรมหรือวิดีโออะไรเลยครับเนี่ยแหละครับ SketchUp เนี่ยดื้อๆเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยนะครับ present งานได้เลย โอเคไหมครับ นี่คือตัวอย่างเห็นไหมครับ นี่คือกลยุทธ์ในการทำงานนะครับ นะครับ ในการทำงาน เพราะว่า เอาตัวอย่างวิดีโอที่ผมโชว์ให้ดูเนาะนะครับ ตัวอย่างวิดีโอก็คือ เอาตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์นะครับ เมื่อเราเขียนโมเดลให้สวยแล้วนะครับ ปรับแสงปรับเงาปรับหมอกนะครับ แล้วก็ทำ scene อย่างเงี้ยนะครับ แล้ว present งานอย่างเงี้ยได้เลย นะนะครับ ในขั้นสูงเนี่ยเราสามารถจะตัดต่อ scene ให้มันมีการ section นะครับ ได้เลย นะโชว์ไฮได้ ตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมครับว่าผมมีการโชว์น้ำ scene นี้น้ำเปิดอยู่ ให้เป็นไฮนะครับ แป๊บนึงน้ำหายไปนะครับ สะเก็ดน้ำนี่หายไปอาคารครับตรงนี้ ดูน้ำหายไปนะครับเราสามารถโชว์ไฮอะไรก็ได้ระหว่าง scene เรื่องนี้ครับ แป๊บนึงน้ำจะหายไปเพราะจะดูข้างในนะครับ นะครับอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ เราสามารถจะ present อะไรก็ได้นะครับ และตัวนี้แหละคือการเพิ่มมูลค่าของเราเลยนะครับ SketchUp ธรรมดาเนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้ ในการ present วิธีการก็คือใช้ scene อย่างเมื่อกี้นะครับนะทำให้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่าง อันนี้เป็นงานที่ผมทำที่มาเลเซียนะครับ งานนี้ไม่ได้งานนะครับ บอกบอกก่อนว่าไม่ได้งาน เดี๋ยวบอกว่าได้หมดเพียงที่บอกนะครับ ชีวิตคือการแข่งขันเนาะ นะวันนี้ครับ มันก็ยากนะที่เราจะการันตีแม้เราจะทำดีแค่ไหนนะครับ มันก็ งานก็คืองานเนาะก็ต้องมีได้ไม่ได้นะครับ เอาละกลับมาของเราถูกไหมครับ ตอนนี้เราได้ scene แล้วนะครับ กด save ไว้ครับ save นะครับ ตอนนี้สถานะนี้คือเราพร้อมที่จะส่งไฟล์ไปที่โปรแกรม ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าโปรแกรม LayOut นะครับ วิธีการส่งไฟล์ไปที่ LayOut นะครับทำอย่างนี้ครับ กดที่คำสั่งไฟล์ แล้วก็ส่งไปที่ send to layout ครับผม โปรแกรม LayOut นะครับ เป็นโปรแกรมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับ SketchUp เลยนะครับ เวลาเราซื้อโปรแกรม SketchUp มานะครับ มันจะมาสามโปรแกรมนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ตัวแรกคือ SketchUp ตัวสองคือ LayOut ตัวที่สามคือ Style Builder นะครับ อันนั้น Style Builder เราไม่สอนนะครับณวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ก็เป็น SketchUp กับ LayOut นะครับไอ้โปรแกรม LayOut ตัวนี้นะครับ อ่าลองเปิดเข้าไปนะครับ กดคลิกเลยครับ Send to LayOut เลยนะครับ มันจะส่งเข้าไปโปรแกรม LayOut นะครับนะครับ กดที่ไฟล์นะครับ แล้ว Send to LayOut นะครับ โอเคนะครับ เอาละนะครับ ใครไม่ใครไม่เจอหน้าจอนี้บ้างครับ เจอหมดนะครับ เอาละ โปรแกรม LayOut นะครับ หลับตานึกแล้วกัน ก็คือโปรแกรมโชว์ scene เอาง่ายๆถ้าผมพูดตรงๆนะ พูดให้มันหลับตานึกง่ายๆนะครับ มันจะลักษณะคือเหมือนกระดาษที่รองรับ scene ต่างๆ ที่เราทำไว้ใน SketchUp เพื่อมาโชว์ให้เป็นแบบก่อสร้างนะครับ วิธีการแรกนะครับ เมื่อเราเปิด LayOut เข้ามาแล้วนะครับ มันให้เราเลือกกระดาษก่อนหน้ากระดาษขนาดไซส์กระดาษนะครับ เอ สี่ เอ สาม นะครับ ที่เราใช้ประจำนะครับจำไว้นะครับ เลือกได้ครั้งเดียวนะนะครับ ถ้าเราจะเลือก เอ สาม แล้วจะเปลี่ยนเป็น เอ สี่ ทีเรื่องยาวเลย เพราะว่าสเกลเนี่ยมันล็อก auto เข้าใจไหมครับ ตอนนี้เราจะเลือกที่ เอ สาม นะครับ เราก็เลือกมาเรื่อยๆครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ เราเลื่อนไปที่ เอ สาม นี่ครับ เอ สาม Landscape หน้ากระดาษเปล่าตรงนี้นะครับ ชื่อ เอ สาม Landscape นะครับ แล้วก็ Open เลยครับ และนี่แหละครับ ได้แบบแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เมื่อเมื่อทำถูกต้องนะครับ มันจะมี scene scene หนึ่งนะครับ ที่เราทำไว้ใน SketchUp นะครับ มาโชว์ในหน้ากระดาษ scene นี้นะครับ คือ scene สุดท้ายที่เรา save ไว้ ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันคือ scene สุดท้ายที่ save ไว้นะครับ เอาละนะครับ วิธีการทำไม่ยากนะครับ เหมือนเหมือนเล่นเกมเลย คือมันเล่นเกมดีนะครับ คือตอนนี้เมื่อเราเลือกกระดาษก่อนนะครับ กฎข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อแรกคือเลือกกระดาษก่อน เอ สาม เอ สี่ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ต่อไปครับ คือการเลือก scene เลือกไหมครับ เราต้องเลือก scene ว่าอะไรอยาก scene โชว์อะไร โชว์ scene อะไร เริ่มแรกเลยผมอยากโชว์ scene ที่ชื่อว่า ไอ โอ นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ คลิกขวา นี่ครับ กดกดคลิกซ้ายที่ชิ้นงานตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ viewport ตรงนี้ก่อน แล้วคลิกขวาผม <coughs> นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วดูนะครับ เลือกไปที่มันจะมีคำว่า scene นะครับลองอ่านดูดีๆจะมีคำว่า scene อยู่ โอเคไหมครับ คลิกขวาที่ viewport นะครับ แล้วเลือกไปที่ scene แล้วโปรแกรม layout นะครับ มันจะอ่านโปรแกรม SketchUp ออกมา แล้วมี scene กี่อันนะครับในนั้นมันจะเรียงมาหมดเลย ถ้ามีสอง scene ยี่สิบ scene นะครับมันจะเรียกตรงนี้ออกมา ของผมเนี่ยผมทำไว้สาม scene เออสี่ scene ผมมี top view front view side view และ ไอ เอส โอ view ของทุกคนก็ต้องมีของตัวเองนะครับออกมานะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนเลือกไปที่ ไอ เอส โอ นะครับ scene ไอ เอส โอ ที่เราเลือกครับ scene ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ view โอเคไหมครับ ไอ เอส โอ view แล้วเราก็ปรับมาตรงกลางเลยครับ นี่ครับ ปรับมาตรงกลางเลย เลื่อนมาตรงกลางเลยครับ เอาละนะครับ เลื่อนมาตรงกลางเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือขั้นตอนนะครับ ผมจะใช้ในช่วงแรกนะ เอาเริ่มแรกทำยังไงครับ อีกที save file save ออกถูกไหมครับ จากนั้นมาก็กด send to layout ถูกไหมครับเมื่อ send to layout ปุ๊บนะครับ ขั้นตอนแรกคือเลือกหน้ากระดาษนะครับ ให้ match กับงานเรานะครับ ไม่ใช่สร้างอาคารสี่ชั้นนะครับ ใช้ เอ สี่ ไม่เห็นนะครับนะอย่าอย่าอย่าเลือกนะ ให้เลือกกันเหมาะกับงานเรานะครับ หรือทำแบบของมหาวิทยาลัยนี้นะครับ แต่เลือกกระดาษ เอ สาม อย่างเงี้ยครับทำไปก็ไม่มีใครเห็นหรอกครับนะ เพราะว่ามันมันไม่ on scale นะครับ ใช้ใช้อะไรไม่ได้นะครับนั้นโปรแกรม layout เนี่ยมันจะล็อกสเกลกับหน้ากระดาษนะครับนะครับ เอาละนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเรา set scene ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต้องมีการกำหนดสเกลนะครับ เพราะว่าเรากำลังทำแบบที่ on scale นะครับเพราะว่าแบบ on scale คือแบบต้อง on scale นะมันต้องเอาไม้สเกลทาบปุ๊บมันต้องวัดได้เป๊ะ นี่คือแบบก่อสร้างที่มาตรฐานนะครับ คือต้อง on scale นะครับ โอเคครับ ใครไม่ขึ้นอย่างนี้บ้างครับด้านขวามือ ยกมือขึ้นเลยครับ ขึ้นขึ้นขึ้นเฟรมไหมครับ อ่าทุกคนขึ้นนะครับ มันจะมีเครื่องมือเยอะแยะนะครับ แต่เครื่องมือเดียวเท่านั้นที่ sync กับ layout นะครับ เครื่องมือเดียวนะครับที่ sync กับ layout จริงๆนะครับ ก็คือ SketchUp Model นะครับไอ้ตัวเนี้ยเป็นเครื่องมือที่มันจะ sync กับ SketchUp เลยนะครับ ทุกคนกดไปที่ SketchUp Model ครับ คลิกที่ Viewport ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ SketchUp Model เอาละนะครับ มันจะมีคำสั่งขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ไม่ยากนะครับนะดูแล้วง่ายครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายช้าๆทีละตัวนะครับ เมื่อเราคลิกที่ชิ้นงานเออไม่ไม่ชิ้นงานเดี๋ยวเรียกว่า viewport ดีกว่านะครับ เพราะไม่ได้ชิ้นงานนะครับ เรากดไปที่คำสั่ง SketchUp Model นะครับ มันจะขึ้นคำว่า view ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกเลย มันจะอ่านค่า scene ก่อน แน่นอนละทุกคนต้องขึ้นว่า ไอ เอส โอ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ มันจะมันจะอ่านว่า scene อะไร ถ้าเราเลือก scene อะไรมันจะอ่าน scene นั้น นะครับ ต่อไปครับ Standard View มันให้เราเปลี่ยนใจได้ด้วย คือ นี่คือ ไอ เอส โอ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย scene นี้มันไม่ชอบ ไอ เอส โอ อยากเปลี่ยนเป็น scene อื่น คืออยากเปลี่ยนเป็นวิวอื่นนะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนได้ใน layout อีกทีหนึ่ง get ไหมครับ ดูผมก่อนนะ ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนใจ เลือกเป็น Top View ปรับได้ด้วยครับความหมายคือ layout เนี่ยสามารถจะปรับได้อีก นึกภาพออกไหมครับ แต่ผมไม่เอาเนาะ ทันทีที่ผมปรับ top ข้างบนนั้นเห็นไหมครับ มันจะขึ้นวงเล็บว่า modify ถ้ามันขึ้นวงเล็บ modify ความหมายคือ คุณกำลัง ไปเปลี่ยนแปลง scene ที่เกิดจาก setup มาแล้วนึกออกไหมครับ ซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เราต้องเสียเสียงานเราเพราะว่าเราปรับ scene มาแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเองพยายามปรับไปที่ ไอ เอส โอ อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นะครับ ให้หน้านี้ขึ้น none เลยนะครับ แต่ความหมายผมคือว่าเราสามารถจะปรับ scene ได้นะครับ แต่สถานะนี้ถือว่า none เนาะนะครับ เราไม่เอาครับ none เอาละต่อไปครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ ถ้าสัญลักษณ์ขึ้นสีน้ำเงินตรงนี้ มันคือ orthographic คือแบบแบบ parallel ที่มีสเกล นึกออกไหมครับ perspective ไม่มีสเกลถูกไหมครับ ถูกไหมครับนี่คือนี่คือ fact นะครับ ถ้าใครถ้าใครติ๊ก perspective ไว้ orthographic ไม่เกิด นะครับอันนี้มันคือ orthographic ที่ มีสเกลหนึ่งต่อ สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งหกแปด นี่ครับมันอ่านให้เลย มันต่างกับโปรแกรม AutoCAD นะครับ โปรแกรม AutoCAD ไม่ auto นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ มันอ่านให้เลยว่าไอ้โมเดลตัวนี้นะครับ มีสเกลหนึ่งต่อ สิบแปด ซึ่งตรงนี้เองนะครับ มันไม่ลงตัว ให้เราปรับนะครับ ให้เป็นหนึ่งต่อยี่สิบครับผม ปรับแล้วเมนูตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยเล็กไป ลองหนึ่งต่อสิบห้าครับ ได้ไหมครับ โอเคหนึ่งต่อสิบห้าดีกว่านะครับ ปรับเป็นหนึ่งต่อสิบห้า ทุกคนมีสเกลหนึ่งต่อสิบห้าไหมครับ ใครๆไม่มีครับสเกลหนึ่งต่อสิบห้า โอเค ไม่เป็นไรครับ เมื่อเราพบว่าสเกลหนึ่งต่อสิบห้าไม่มี ดูนะครับ วิธีการเพิ่มสเกลเองอ่ะทุกคนทุกคนดูโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ วิธีการเพิ่มสเกลเองทำอย่างนี้ครับ กดไปที่สเกล ล่างสุดเลยจะมีคำว่า add custom scale กดเข้าไปครับ จากนั้น ตรงนี้จะมีคำว่า scale paper ถูกไหมครับ ให้ปรับไปที่หนึ่งมิลลิเมตร ต่อ สิบห้ามิลลิเมตร ดีครับหนึ่งต่อสิบห้าครับ ง่ายๆอย่างเงี้ยดื้อๆอย่างเงี้ยครับนะ เหมือนเหมือน Microsoft Word ธรรมดานะครับ Easy and fun นะ ผมบอกเลยว่า ผมใช้ AutoCAD ผมมีปัญหาเรื่องสเกลมากเลย นะครับ ปวดเสียงเป็นเก้านะครับ คือคือถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยตายเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อได้แล้วกด add add custom scale ครับผม กดตรงนี้นะครับ add custom scale เลย กดปุ๊บนะครับ ทุกคนจะเห็นหนึ่งต่อสิบห้าขึ้นเลย ที่หน้ากระดาษครับ อ่ากด add นะครับ อ่าเราปรับเลยครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยครับหนึ่งต่อสิบห้าเลยนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับหนึ่งต่อสิบห้าโอเคนะครับ ได้ไหมครับหนึ่งต่อสิบห้าเอาแล้วนะครับสำหรับคนที่ได้แล้วนะครับ ต่อไปครับสำคัญตรงนี้ครับ เมื่อได้สเกลแล้ว ให้มั่นใจว่าลูกศรตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือการล็อกสเกลบางครั้งเราเผลอนะครับ ไปปรับเปลี่ยนสเกลมันนะครับ อันนี้คือว่าล็อกเลย คือบีบเลยว่าล็อกแล้วไม่ให้มันเปลี่ยนสเกลแล้วนะครับตรงนี้ครับอ่าต่อไปครับเมื่อติ๊กแล้วนะครับ ปรับเลยครับ ปรับลูกศรให้เต็มจอเลยครับ นี่ครับอ่าปรับกระดาษให้เต็มจอเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้ว นี่แหละครับ เราได้แบบแล้วครับ ไอ โอ View Scale หนึ่งต่อสิบห้านะครับบนหน้ากระดาษ เอ สาม พอดีพอดีครับลองพิมพ์ เอ สาม ไปแล้วก็เอาไม้สเกลวัดเลยนะครับแต่จริง ไอ โอ ไม่ควรวัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวภาพภาพวิวดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ทุกคนเคลียร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวผม